สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ป้าเคย แจ้ง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เนื่องจากว่าเวลาที่เราหาลัคนานั้นมันหาได้ค่อนข้างยากอะนะคะ แต่ก็มีวิธีการหานะ บางคนนั้นไม่ทราบว่าเวลาที่จะหาลัคนานั้นหาอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้โปรแกรม มายโหรา นั้นเราจำเป็นต้องตั้งค่านั่นเอง เดี๋ยวป้าเต้จะพาไปใช้งานนะคะ เบื้องต้นเลยเราต้องทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราเกิดนั้นเกิดในวันเดือนปีเกิดอะไร ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นขึ้นมานั้นคืออยู่ช่วงเวลาไหน เช่นถ้าเรารู้ว่าเราเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสามห้า เวลาประมาณตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงสามสิบห้า นาที อย่างเงี้ยแปลว่าเรารู้แล้วนะคะ แต่เรายังไม่รู้เวลาที่แน่นอนว่า เจ็ดโมงเช้า หนึ่งนาที สองนาที สามนาทีนี้ตรงไหนเราจะไปหาได้ไหมนะคะ เข้าโปรแกรม มายโหรา เลยนะคะ เบื้องต้นเมื่อเราเข้าโปรแกรม มายโหรา เสร็จแล้วเราก็ไปขึ้นพิมพ์ว่า มายโหรา ผูกดวงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าดูดวงโหราศาสตร์ไทย ดูดวงปี สองห้าหกเจ็ด ให้เราคลิกตรงนี้เลยค่ะ พอเราคลิกขึ้นมาแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องตรงระบุชื่อเราไม่ต้องไปกรอกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องกรอกวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดแล้วนาทีที่เกิด ส่วนสถานที่เกิดนั้นเราไม่ต้องไปกรอกนะคะ แต่ตรงคำว่าลองจิจูดนี้กับสถานที่จรตรงลองจิจูดนั้นเราจำเป็นต้องตั้งค่าให้ถูกต้องดังนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วให้เราคลิกต้องตั้งค่านะคะ โดยให้แก้ไขถ้าใครตรงลองจิจูดนี้ละติจูดนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ มันขึ้นอะไรก็ได้ แต่ตรงลองจิจูดนะคะ ให้แก้เป็น หนึ่งศูนย์ห้าจุดศูนย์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  จะใส่ศูนย์ สามตัว สี่ตัวได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ เวลาไปแก้ไขให้คลิกตรงนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไปแก้ไขตรงนี้นะคะ ให้เป็น หนึ่งศูนย์ห้า อย่างป้าเต้จะเขียนนะคะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ใส่จุดศูนย์ไปกี่ตัวก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าตกลงนะคะ ค่าเขาจะยังอยู่ที่นี้ ตรงสถานที่จรตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราคลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปตั้งค่า หนึ่งศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คลิกตกลงเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ตั้งค่าตามนี้ไปนะคะ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เราไปเลือกตรงปฏิทินลัคนา ปฏิทินลัคนาอันโตนาทีสามัญ หกจุดศูนย์ศูนย์ เวลาตั้งค่าให้เราไปกดที่ตั้งค่าตัวเลือกปฏิทินดาวนะคะ คลิกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ พอคลิกเสร็จแล้วเขาก็ให้เลือกปฏิทินนะคะ ให้เราเลือกคำว่าปฏิทินโหรสุริยญาตินะคะ แล้วก็ตรงลัคนานะคะ ตรงลัคนานี้ให้เราไปเลือก คำว่า อันโตนาทีสามัญอาทิตย์อุทัย หกจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือขึ้นตรงนี้นะคะ พอเราขึ้นตรงนี้ให้เราคลิกตรงสีน้ำเงินนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นตรงคำว่าดาวเกษตรนี้ให้เราเลือกคำว่าราหูก็คือเลขแปดเกษตรราศีกุมนะคะ เสร็จแล้วไปตรงคำว่าจันทรคติให้นับจากนะคะ ให้กดเลือก หกจุดศูนย์ศูนย์ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ถือว่าการตั้งค่าเราสิ้นสุดให้กดคำว่าทำนายนะคะ ข้อควรระวังเมื่อกรอกวันเดือนปีเวลานาทีที่เกิดห้ามกดสถานที่เกิดก็คือให้คงไว้เช่นนั้น เช่นเราไม่ต้องไปกรอกว่าเกิดที่จังหวัดขอนแก่นเกิดที่จังหวัดน่านเกิดที่เชียงใหม่ อันนี้เราไม่ต้องไปใส่ให้มันเป็นอย่างนั้นเลย ให้กรอกเพียงวันเดือนปีเวลาที่เกิดเท่านั้นอย่าลืมนะคะ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าค่าลองจิจูดที่ หนึ่งศูนย์ห้า จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มันคือที่ไหนในประเทศไทย ปรากฏว่ามันคือจังหวัดอุบลราชธานีคืออำเภอโขงเจียมนั่นเอง ก็คือสถานที่ที่ในประเทศไทยเขาตั้งว่าเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น ดังนั้นคือคือเวลาที่เรากดไว้นี่คือพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะคะ รับรองว่าหาได้ถูกต้องไม่ผิดอย่างแน่นอน ทีนี้เราไปกรอกวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดกันได้เลยค่ะ กรณีที่เราเกิดเวลาประมาณนะคะ โดยเราอยากจะทราบว่าช่วงเวลาที่เราเกิดนั้นควรจะอยู่ราศีอะไรนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งไปหาว่าณวันเวลาที่เราเกิดนั้นดาวพระอาทิตย์อยู่ที่ ราศีอะไรและก็ได้กี่องศา ถ้าเราทราบว่าเวลาที่เราเกิดนั้นประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงครึ่งสมมตินะคะ ไปที่โปรแกรมหาจานหมุนหาลัคนานะคะ ซึ่งป้าเต้จะพาไปดูนะ ไปไปกดตรงนี้เลยนะคะ พอเรากรอกวันเดือนปีเกิดเสร็จนะคะ เราก็โปรดจำไว้ว่าณเวลาที่เราเกิดนั้นพระอาทิตย์อยู่ตรงราศีอะไร ปรากฏว่าอยู่ตรงราศีสิงห์ แล้วก็วันเวลาป้าเต้สมมติขึ้นมานั้นก็คือเอ่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหานะคะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราพาไปกรอกนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากรอกวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองห้าสามห้า ให้สังเกตว่าลองจิจูดมันยังอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้า แล้ว และสถานที่จรก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เวลาที่เรากรอกให้เราสมมติไปก่อนเช่น เจ็ดโมงเช้านะคะ เก้า นาที ทีนี้เราก็กดตรงคำว่าทำนายได้เลย กดขึ้นมาปรากฏว่าณเวลาที่เรากดเข้ามานั้นปรากฏว่าพระอาทิตย์อยู่ที่ราศีสิงห์นะคะแล้วก็จะทำให้มีองศาของพระอาทิตย์ให้เราสังเกตตรงกลางนี้นะคะตรงกลางนี้จะขึ้นคำว่าสิบสามองศานะคะสิบสามองศาสามสิบเจ็ดลิบดาทีนี้เราอยากจะรู้ว่าช่วงเวลาที่เราเกิดนั้นเขาจะอยู่ลัคนาอะไรบ้างให้ไปตรงนี้นะคะตรงเครื่องมือนะคะ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามันขึ้นอะไรมาเยอะแยะเลยแต่ให้เราไปเลือกตรงคำว่าจานหมุนลัคนาก็คือตรงนี้กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะได้รูปแบบดังนี้เมื่อกี้เราจำอะไรนะคะเราจำว่าถ้าเราจำไม่ได้เราก็แค่คลิกกลับไปดูนะคะก็คือ สิบสามจุดสามเจ็ด แล้วพระอาทิตย์อยู่ราศีสิงห์นั่นเอง แสดงว่าให้เราไปตั้งพระอาทิตย์อยู่ที่ราศีสิงห์ก็คือตรงเลขหกตรงนี้นะคะเลขหกตรงนี้ ถ้าปัจจุบันมันอยู่ตรงราศีเมษเราจะทำยังไงให้เราไปกดตรงนี้ย้อนคืนมานะคะให้ไปอยู่ที่ราศีสิงห์เรากดตรงสีส้มฝั่งขวามือนี้เลยนะคะ ตรงตรงนี้นะคะตรงราศีนี้ให้มันไปอยู่ตรงราศีสิงห์ให้ได้นะคะตรงเลขหกนะเราต้องไปตั้งค่าให้อยู่ตรงราศีสิงห์ก่อนทีนี้ พอมันตั้งค่าตรงแล้วนะคะตรงราศีสิงห์ ถ้าเราขยับไปเลื่อนไปให้เรามาฝั่งซ้ายนะคะเราเราก็กดกดเอานะคะทีนี้เมื่อเมื่อกี้มันอยู่ที่สิบสามองศาสิบเจ็ดลิบดาตรงนี้ก็คือณราศีหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณเอ่อสามสิบไม่ใช่ประมาณเลยนะคะสามสิบองศาเลยจริงๆดังนั้นแต่ละเส้นแบ่งเนี้ยเส้นแบ่งแต่ละเส้นแบ่งนี้มันจะเท่ากับว่าเอ่ออยู่ที่กี่องศานั่นเองโดยดูที่ห้าองศาก็คือตรงนี้นะคะเห็นเลขห้าเนาะห้าองศาคือตรงนี้สิบองศาตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้มันอยู่สิบห้าเราก็ถอยคืนโดยใช้อันสุดท้ายนะนะคะเรากดปิ๊บ ปิ๊บ สิบสามองศาเราก็มานับดู สิบสามองศาสามสิบเจ็ดลิบดาให้มันอยู่ตรงเลขหกแสดงว่าตรงราศีสิงห์เนี่ยนะคะพระอาทิตย์ได้สิบสามองศานะคะอยู่ที่สามสิบเจ็ดลิบดาเราก็ตั้งไว้ตรงนี้ทีนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะเวลาที่เราเกิดเจ็ดโมงเช้านั้นจนถึงเวลาเอ่อเก้าโมงขอโทษค่ะเวลาสิบโมงเอ่อพระอาทิตย์นั้นขอโทษค่ะลัคนานั้นจะอยู่ที่ราศีอะไรหนึ่งตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะประมาณสิบเก้านาทีเจ็ดโมงเช้าถึงสิบเก้านาทีมีโอกาสที่จะอยู่ลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่ทีนี้ถ้าเราเกิดตั้งแต่เวลาเจ็ดโมง สิบเก้า นาทีถึงเวลา สิบโมงเช้ามีโอกาสที่จะอยู่ลัคนาราศีกันเห็นไหมคะสองอันนี้มันจะคาบเกี่ยวสองราศีทีนี้เมื่ออยู่สองราศีนี้เราจำเป็นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการสอบดวงหาลัคนาให้เรานะคะซึ่งอันนี้ก็มาหาป้าเต้ก็ได้นะคะป้าเต้ยินดีที่จะสอบดวงให้แต่ก็ขอค่าใช้จ่ายนั่นเองป้าเต้สอบดวงให้แต่มีค่าคิดค่าสอบดวงแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราเกิดตั้งแต่ตีห้ายี่สิบนาทีถึงเจ็ดโมงเช้าเราจะต้องอยู่ลัคนาราศีสิงห์แน่ๆอันนี้ก็คือเวลาที่เราจะสอบหาลัคนาด้วยตัวเองอะนะคะโอกาสว่าเราจะอยู่ระหว่างสิงห์หรือกันให้มาใช้การหาลัคนาแบบนี้นะคะกรณีที่ไม่มีแผ่นสำเร็จรูปนะแต่ป้าเต้ว่าสะดวกสบายแล้วเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแผ่นสำเร็จรูป ในการหาลัคนาก็ได้แผ่นสำเร็จรูปมันหน้าตาเป็นแบบไหนมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้อะค่ะซึ่งก็ถือว่าราคาแพงเหมือนกันนะแต่มันก็จะสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งถ้าเรามาใช้ในโปรแกรม โปรแกรมมายโหราเขาก็จะ มีบริการเราเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าทันสมัยแล้วนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ